คุณผู้ชมที่รักทุกท่านคะก่อนเบรกนะคะเราได้ฟังดรยุ้ยพูดถึงเรื่องสารอาหารบำรุงสมองหัวใจไตซึ่งคุณยุ้ยได้เริ่มต้นด้วยสารสกัดเมล็ดองุ่นที่เมื่อกี้นี้ ก่อนเบรกเราได้โชว์ไปนะคะตัวนี้นะคะ คือจริงๆเรามีหลายสูตรแต่ว่าวันนี้เรานำตัวนี้มาพูดคุยกันคือเมล็ดองุ่นมีสาร โอ พี ซี ซึ่งสาร โอ พี ซี เนี่ยสร้างความยืดหยุ่นความแข็งแรงให้กับหลอดเลือดป้องกันหลอดเลือดเสื่อมหลอดเลือดแตกสารสกัดเมล็ดองุ่นของไทยทำนำเข้าจากบริษัท Vitis Vital จากเยอรมนีนะคะเป็นบริษัทที่จดสิทธิบัตรการสกัดเย็นของสารสกัดเมล็ดองุ่นเอาไว้ คุณยุ้ยยังมีเรื่องราวที่เกี่ยวกับสารสกัด เมล็ดองุ่นในแง่อื่นๆเล่าให้คุณผู้ชมฟังเพิ่มเติมอีกไหมคะ
เอาประวัติเลย
โอ้โหยาวสิ
ไม่ยาวไม่ยาว
<laughs> ค่ะประวัติว่า
ประวัติสั้นๆก็คือดรแจ็คแมสโคลิเอค่ะเป็นนักชีววิทยาชาวฝรั่งเศส ผู้ที่ค้นพบสาร โอ พี ซี ครั้งแรก แต่ว่าครั้งแรกเนี่ยเขาเจอในเปลือกด้านในของถั่วลิสง
ถั่วลิสงคุณยุ้ยเล่าให้พี่ฟัง
ที่พี่เปิ้ลเคยเห็นเป็นถั่วลิสงใช่ป่ะแกะออกมามันจะมีเปลือกหุ้มอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ แต่มันบางมากค่ะ
มันบางมากค่ะปริมาณมันไม่มากพอที่จะ
อืม
ทำในเชิงพาณิชย์ เขาก็เลยไปหาว่า โอ พี ซี เนี่ยเจอที่ไหนได้อีก เพราะเขาค้นพบแล้วว่าคุณสมบัติของ โอ พี ซี เนี่ยคือทำให้หลอดเลือดยืดหยุ่นแข็งแรงแล้วก็เหนียวขึ้น แต่มันไม่พอจะใช้ในเชิงพาณิชย์ เขาก็เลยไปขุดว่าเจอที่ไหนก็ไปเจอในเมล็ดองุ่น ซึ่งโชคดีของเขามากก็คืออุตสาหกรรมทำไวน์ขาวอะต้องเอาเมล็ดองุ่นออก มันเป็น by-product ที่ต้องทิ้งอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
ก็เลยสกัดจากเมล็ดองุ่นได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะอยู่ในเมล็ดองุ่น ต่อมาประเทศฝรั่งเศสโชคดีหนักเข้าไปอีก เขาไปเจอในเปลือกสน ซึ่งในอุตสาหกรรมทำซุงอ่ะมันเป็นส่วนทิ้ง
ค่ะ
ก็ไปเจอในเปลือกสนนะคะแต่ว่าปริมาณก็จะอยู่ประมาณ เก้าสิบสามถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นในเชิงพาณิชย์เนี่ยเมล็ดองุ่นจะมี โอ พี ซี เนี่ยสูงสุด แล้วก็มีการนำ โอ พี ซี มาใช้ในการรักษาเส้นเลือดขอดถึง เก้า งานวิจัยค่ะของดรแจ็คแมสโคเลียเอง เขาพบว่า โอ พี ซี เนี่ยสามารถลดอาการบวมและคั่งน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยังซ่อมแซมผนังหลอดเลือดที่อ่อนแอและรั่วได้ด้วย คุณสมบัติตรงนี้ค่ะทำให้ดรแมสโคลิเอแนะนำให้ใช้ โอ พี ซี กับผู้ป่วยความดันโลหิตสูง หัวใจคั่งน้ำทำให้หัวใจไม่บีบตัว ที่จะนำไปสู่ภาวะหัวใจล้มเหลว แล้วยุ้ยเล่าเสริมนิดนึงได้ปะ
ค่ะ
เรื่องฝ้าพี่เปิ้ล
อ๋อที่ลดเลือนฝ้า
คือมันเป็นความบังเอิญ ก็คือดรแจ็คเนี่ยทำเรื่องของเมล็ดองุ่นกับเรื่องของเส้นเลือดแล้วก็อาการบวมใช่ป่ะ แล้วภรรยาของเพื่อนท่านน่ะท้อง แล้วขาบวม
ค่ะ
แล้วก็กลัวเส้นเลือดขอด
ค่ะ
ดรแจ็คก็เลยให้กินเมล็ดองุ่น ปรากฏว่าฝ้าที่เกิดในคนท้องอ่ะมันหายหมด
อ้าว
ทำให้เมล็ดองุ่นและเปลือกสนถูกนำไปวิจัยต่อในเรื่องฝ้า คือเดิมไม่ได้ยุ่งกับฝ้าเลย
ค่ะ
เขาจ่ายให้คนท้อง
ค่ะ
ปรากฏว่าฝ้าในขณะท้องอ่ะหาย อย่างเงี้ยค่ะ
อืม โอ้โฮ ก็โชคดีจังเลยนะคะ จากความบังเอิญนะคะ นี่ทำให้แบบว่าเมล็ดองุ่นที่มีสาร โอ พี ซี นอกจากจะช่วยเรื่องเส้นเลือดให้แข็งแรงได้แล้ว ยังช่วยให้สวยด้วย เพราะที่จีนนำไปจดเป็นยารักษาฝ้าค่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้ สุดๆเลยอะ
เขาเขาทดลองกับโรงพยาบาลคู่ขนานในฝรั่งเศส
ค่ะ
แล้วก็ไปจด
นอกจากสารสกัดเมล็ดองุ่นแล้วเนี่ย สารอาหารตัวต่อไปคือสารอะไรต่อไปคะ
พอเริ่มจากสมองอะค่ะ จากเมล็ดองุ่นยุ้ยก็ต้องขอต่อด้วยน้ำมันปลา เพราะว่ามันจะไปทางเดียวกันนะ เพราะว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของภาวะอัมพาตอัมพฤกษ์อะเกิดจากเส้นเลือดในสมองตีบค่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่จะเกิดจากแตก คราวนี้ตีบเนี่ยเวลาหมอเขาไปแกะดูอะว่ามีอะไร ก็ปรากฏว่ามันเป็นความผสมผสานระหว่างลิ่มเลือด ไขมัน แล้วก็ตะกรันของแคลเซียมค่ะ ไม่ก็ปนๆกันไปอะไรเงี้ย ส่วน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเกิดจากการแตกของหลอดเลือดค่ะ น้ำมันปลาเป็นสารอาหารละลายลิ่มเลือด โดยธรรมชาติที่มีประสิทธิภาพสูง แล้วก็มีความปลอดภัยสูงมากค่ะ สูงขนาดที่ว่ามีงานวิจัยการรับประทานน้ำมันปลาร่วมกับการกินยาละลายลิ่มเลือดก็คือ เบบี้แอสไพริน แอสไพริน แปดสิบเอ็ด มิลลิกรัมมาได้โดยที่ไม่เกิดอันตรายและยังเสริมฤทธิ์ซึ่งกันและกันได้ด้วย
ค่ะ น้ำมันปลาของไทยทำนะคะ จะมีความเข้มข้นของโอเมก้าสามเนี่ยมากกว่าในท้องตลาดอยู่ถึง สอง เท่านะคะ เป็นน้ำมันปลาที่มีของเราเนี่ยมีกรดไขมันจำเป็นชื่อโอเมก้า โอเมก้าสามเนี่ยถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์
หกสิบห้า
นะคะ เพราะเราสกัดถึง สอง รอบค่ะ จะเป็นน้ำมันปลาที่ผสมใบแปะก๊วยชื่อพิชโกนะคะ บำรุงได้ทั้งสมองหัวใจไต ทีนี้ต้องถามคุณยุ้ยค่ะว่าคุณยุ้ยช่วยอธิบายหน่อยว่าทำไมถึงเลือกสูตรนี้มาคะ
คือตัวยุ้ยอะเป็นแบบยุ้ยจะให้ความสำคัญกับเรื่องของเส้นเลือดตีบตันแตกมากๆค่ะ แล้วตั้งแต่แบบเรียนจบมาก็พยายามรณรงค์ แล้วก็ทำทุกวิถีทางที่จะป้องกันตัวเราคนรอบข้างเราคนไทยทุกคน คนที่เรารักอะไรเงี้ย จากเรื่องของเส้นเลือดตีบตันแตก เพราะยุ้ยคิดว่ามันยังป้องกันได้อยู่ค่ะ แปะก๊วยเป็นสมุนไพรที่มีงานวิจัยในสัตว์ทดลองค่ะ ว่าข้อสัตว์ทดลองที่กินแปะก๊วยระยะหนึ่งมา แล้วก็มาคลิปเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงสมอง เรียนแบบโมเดลอุดตัน
ค่ะ
แล้วปรากฏว่าถ้าสัตว์ทดลองกลุ่มนี้เนี่ยที่กินแปะก๊วยมาก่อนเนี่ยได้รับแปะก๊วยภายใน
อืม
เจ็ด ชั่วโมง หลังสมองขาดเลือดเนี่ยเซลล์สมองจะฟื้นตัวขึ้นมาถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พี่เปิ้ล และสมองไม่เสียหายมากนัก
ที่
เทียบกับหนูกลุ่มที่ไม่ได้กิน
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ วันนี้ค่ะ ดร.ยุ้ยได้พูดให้เราฟังมาเนี่ย เอ่อ ในเรื่องของสารอาหารป้องกันบำรุงรักษาสมองหัวใจไตนี่ถึง สาม ตัวแล้วนะคะ ใน สาม สารคือเมล็ดองุ่น น้ำมันปลา แล้วก็ใบแปะก๊วยค่ะ ทีนี้มีสารตัวที่สี่ไหมคะที่
มีตัวที่สี่ค่ะ
ค่ะค่ะ
โค คิว เท็น หรือโคเอนไซม์ คิว เท็น ค่ะ สารอาหารจำเป็นที่ที่ถูกจดทะเบียนเป็นทั้งอาหารเสริมและยาในประเทศญี่ปุ่นและสหรัฐ ที่ญี่ปุ่น โค คิว เท็น ถูกใช้เป็นยาในห้อง ไอ ซี ยู ค่ะ และเป็นอาหารเสริมตัวเดียวที่สามารถเข้าไปอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ในโรงพยาบาลได้ เป็นยาฉุกเฉินช่วยชีวิตสำหรับผู้ป่วยโรคหัวใจค่ะ โค คิว เท็น ไทยทำมีหลายสูตร วันนี้ขอแนะนำสูตร Oryzo เท็น ค่ะ โค คิว เท็น
Orisol สิบ
ในน้ำมันรำข้าว เพราะว่าสูตรนี้พกติดตัวเวลาฉุกเฉิน สามารถกัดแคปซูลให้แตกแล้วสอดเข้าใต้ลิ้น
ขออนุญาตขออนุญาตโชว์ค่ะ
เวลาเรารู้สึกหายใจไม่เข้า หายใจไม่สะดวก หายใจไม่ดี เจ็บแปลบแน่นหน้าอกเหมือนใครมันนั่งทับเรา
ค่ะ
ก็ใช้กัดแล้วบีบใส่ใต้ลิ้นค่ะ
ก็
ให้พลังงานกับหัวใจทันที
ค่ะ ค่ะ คนที่เป็นสมาชิกไทยทำจะพกติดตัวอยู่ตลอดนะคะ เพราะว่าเขาสามารถช่วยเขาเรียกว่าเหตุการณ์กระทันหันได้เลยนะคะ ถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องหัวใจ เพราะว่าดรยุ้ยช่วยมาหลายคนแล้วในที่บอกว่าสารนี้ โค คิว เท็น อยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ด้วย
ที่ญี่ปุ่น
ที่ญี่ปุ่นนะคะ เพราะว่าเขานำไปช่วยผู้ป่วยที่เกิดเฉียบพลันหัวใจวายเฉียบพลันขึ้นมาได้ดีทีเดียวนะคะ
ค่ะ
หากคุณผู้ชมสนใจเรื่องที่เราคุยกันในวันนี้นะคะ สอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ ที่ ไลน์ at top shopping หรือตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะคะ และเราสองคนจะกลับมาพบกับทุกท่านใหม่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีที่ เจ เค เอ็น สิบแปด Top News แบบนี้ ด้วยความรักและห่วงใยจากเรา Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบท็อปท็อปขอให้แข็งแรงและมีความสุขทุกท่านค่ะ
Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบท็อปท็อป
สวัสดีค่ะ